ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Roblox นะครับกับ TTD3 กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับแน่นอนครับเป็นคลิป Quest กันอีกแล้วนะล่าสุดที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้อัปเดตมานะครับ ซึ่งตัวจุดรับ quest เนี่ยปกติตอนนั้นอยู่ตรงเกาะกลางตรงนี้เนาะก็ข้ามสะพานมาเกาะทะเลทรายนะครับ จะเจอคนยืนอยู่ตรงนี้คุยกับเขาเลยนะครับ เฮ้ย ยินดีที่ได้เจอนายนะ ฉันต้องการให้นายช่วยหน่อยนะ artifact สำคัญที่ชื่อพลังงานเนี่ยได้ถูกขโมยไป มันอยู่ในที่ที่เอาได้ไม่ง่ายหรอก ถ้าเกิดว่าไม่รีบเอามาแล้วก็พลังของมันก็จะหายไปนะ นายจะช่วยฉันหา power source พลังงานได้หรือเปล่า แน่นอน โอ้ ขอบคุณนะ ฉันเปิดประตูสีฟ้าไว้ให้นายแล้ว ขอให้โชคดีในการหาละ ประตูสีฟ้าเหรอ ประตูสีฟ้าเหรอ อ๋อ นี่ไงนะครับ ที่ผมบินได้เพราะผมเติม VIP นะ คือผมจะหาไปพร้อมกับทุกคนเลยนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้หามาก่อนหรือว่าดู YouTube ไม่เลยนะครับ โอ้ ปากกัวปุ๊บ จึ๊บ โอ้ ปากกัวระดับง่าย โอ้ เริ่มไม่ง่ายแล้ว ทุกคนมันเริ่มมองยากอยู่นะ ฮึบ โอ้ ฮึบ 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 โอเค ไป อู้ อุ้ย ชึบ อ๋อ ชูบ โอเค อุ้ย ทุกคน ผมจะเอายังไงเนี่ย โอเค คุณเจอพลังงานแล้ว เอาไว้ให้ เอากลับให้เขาแล้วกันนะ โอเค เรียบร้อยแล้วฮะ ยินดีด้วยนะ นายเอา power กลับมาให้ฉันแล้วล่ะ เอาล่ะ ฉันจะให้รางวัลนายก็คือ 8 bit hop แล้วก็ 350 โทเค็น นายได้ของรางวัลแล้วนะ โอเค เหมือนเราจะได้แล้วนะ แต่ว่าผมจะพาไปทุกคนไปรับ quest อีก 2 ที่นะครับผม กับมาชี่นะครับผม กด E คุยกับเขานะครับ อันนี้ผมรับ quest มาแล้วนะ แต่ว่าเขาจะบอกว่า อุ้ย นายหาฉันเจองั้นเหรอ โอเค งั้นฉันให้รางวัลนายก็แล้วกัน ปึ้ม แล้วคุณก็จะได้ emote มาแบบฟรีๆเลยนะครับผม แบบง่ายๆเลย 2 นะครับผมก็มาคุยกับตัวนี้นะครับ กับ อีวาน กด E เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย สวัสดี วันนี้วันเกิดฉันน่ะ อะไรประมาณนี้นะครับผม ฉันจะให้รางวัลนายแล้วกันเป็น emote ซึ่ง emote ทั้ง 3 อันก็จะประมาณนี้นะครับ emote แรก ก็คือ8 บิตใช่ไหม8 บิต hop นะครับ โอเค ส่วน emote ต่อไปชื่อมาชี่นะครับ มาชี่ walk นะครับ เราจะกลายร่างเป็นมาชี่ นะครับ ส่วนท่าสุดท้ายนะฮะ Evan's Cake นะครับผม เขาจะให้เราร่วมฉลองวันเกิดของ Evan นะครับ น่าจะเป็นหนึ่งใน dev ของ map นี้นี่เอง ซึ่งวันที่ผมอัดคลิปนี้ก็เป็นวันเกิดผมเหมือนกันนะครับผม ก็ Happy Birthday นะครับ Happy Birthday ใคร Happy Birthday ตัวเองยังไงล่ะ